นมัสการพระอาจารย์บรรทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่3ตุลาคมพุทธศักราช2567ตรงกับวันอาทิตย์แรม3ค่ำขออภัยนะขึ้น3ค่ำเดือน12ปีมะโรงนะครับวันนี้ไม่เหมาะแก่การมงคลสีความสำเร็จของวันนี้คือสีเขียวสีเขียวขี้ม้าสีตองอ่อน เสียบโชคของวันนี้คือสีฟ้าสีน้ำเงินสีครามสีน้ำทะเลสีกรมท่า ทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศทักษิณหรือทิศใต้ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศอุดรหรือทิศเหนือ เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือหยกมรกตพลอยสีเขียวหินสีเขียวเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือสอสราสอบรสีสอเสือหอหีบรอจราวอ่างและหอนคู่ เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชยและยอหญิง เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดเช่นเดียวกันนะครับตัวใดตัวหนึ่งนำคือรชดาโตวตักทอฐานนบโตทอบุตรเท่าและนอนเนน เลขมงคลวันนี้เลข1เลข5และเลข4 Mindset วันนี้ <coughs> เสียงธรรมกล่าวไว้ว่าฝนที่ตกหนักแค่ไหน ก็จะต้องมีเวลาหยุด ความทุกข์ที่หนักที่สุดก็จะต้องมีเวลาเดินออกจากชีวิตของเราเช่นกัน ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ